สวัสดีค่ะ พบกับรายการสกลนคร DLPW ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉันนางสาวบุญธริกาพิรมกิจค่ะ
และดิฉันนางสาวทิพย์สุดาชัยชนะค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการข่าวในวันนี้ค่ะ
ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ในวันที่ 11 ตุลาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมชี้แจงผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ในระดับจังหวัด ปีงบประมาณ พศ 2565 โดยมีนายวิทูล มวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมภูริทัตโตชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสกลนครค่ะ
ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธรอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมเพื่อสอบถามสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน ของบริษัทมิตซูเจริญศรีจำกัด เพื่อให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน พร้อมทั้งส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน และแรงงานสัมพันธ์ เพื่อเป็นแนวทางให้สถานประกอบกิจการนำไปปรับใช้ในการบริหารงานต่อไป
จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้รับมอบหมายจากนางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าพบและแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ค่ะ
วันที่ 12 ตุลาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการกรณี ได้รับการประสานงานจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ว่ามีลูกจ้างจำนวน 12 คน ร้องเรียนว่า นายสายันแววศรีค้างค่าจ้างจากการทำงานก่อสร้าง ณ โครงการระบบระบายน้ำใกล้เคียงกับโรงพยาบาลจังหวัดสกลนคร พนักงานตรวจแรงงานได้เข้าพบลูกจ้าง และชี้แจงสิทธิในการยื่นคำร้องตามกฎหมายรับคำร้องลูกจ้าง และจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ต่อมาตามที่นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้องนางสาวสมจิตมูลาชัย กรณีโรงแรมสกล VIP 1 นายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างนั้น ลูกจ้างและนายจ้างตกลงกันด้วยความสมัครใจ โดยนายจ้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 4,333 บาท 26 สตางค์ ให้แก่ลูกจ้างครบถ้วนแล้ว ลูกจ้างประสงค์ถอนคำร้องไม่ติดใจให้พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการใดๆต่อไปค่ะ
วันที่ 14 ตุลาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ และศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ลงพื้นที่ไซต์งานก่อสร้าง เพื่อสร้างความรับรู้กับกลุ่มเป้าหมายแรงงาน ในการก่อสร้าง ขออภัยค่ะ ในไซต์งานก่อสร้าง เกี่ยวกับการรับชุดตรวจหาเชื้อโควิดประเภท ATK ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วิธีตรวจหาเชื้อด้วยตัวเอง การลงผลการตรวจผ่านแอปพลิเคชัน และการประสานงานต่อไป ยังโรงพยาบาลใกล้บ้าน กรณีที่มีผลเป็นบวก ณ งานก่อสร้าง ไปรษณีย์ศูนย์กระจายสินค้าสกลนคร และงานก่อสร้างที่พักเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสกลนคร มีลูกจ้างทั้งสิ้น 150 คนค่ะ
ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ นางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนคร ศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 8 จังหวัดอุดรธานี หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกสร้างความรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal และการรับชุดตรวจโรคโควิด -19 ประเภท ATK ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วิธีตรวจ การลงผลตรวจผ่านแอปพลิเคชัน ณ บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัด สาขาสกลนคร มีลูกจ้างทั้งสิ้น 344 คนค่ะ
วันที่ 15 ตุลาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์ สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้อง กรณีนายชุมพลพวงทอง ยื่นคำร้องว่า นายสายันแววศรี นายจ้างค้างค่าจ้าง และค่าล่วงเวลา ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
ในเวลาต่อมา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนคร ศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 8 อุดรธานี หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร ออกสร้างความรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal และรับชุดตรวจโรคโควิด-19 ประเภท ATK ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วิธีตรวจ การลงผลตรวจผ่านแอป โดยมีบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรี จำกัดมหาชน สาขาสกลนคร ประกอบกิจการผลิตภัณฑ์จากยางพารา ลูกจ้าง 203 คน และบริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์ 2012 จำกัด ประกอบกิจการผลิตแป้งมันสำปะหลัง ลูกจ้าง 159 คน
จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหมนิติกรปฏิบัติการ และนางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ลงพื้นที่ไซต์งานก่อสร้าง เพื่อสร้างความรับรู้กลุ่มเป้าหมายแรงงานในไซต์งานก่อสร้าง เกี่ยวกับการรับชุดตรวจหาเชื้อโควิดประเภท ATK ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วิธีตรวจหาเชื้อด้วยตนเอง การลงผลการตรวจผ่านแอป และการประสานต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้บ้าน กรณีมีผลเป็นบวก ณ งานก่อสร้างสถานีรถไฟอำเภอพังโคน มีลูกจ้างทั้งสิ้น 100 คนค่ะ
การสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์จำนวน 10 เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมด 7,909 คน ทางไลน์จำนวน 1,577 คน ทางเฟซจำนวน 5,550 คน และทางเว็บไซต์จำนวน 782 คน
สำหรับวันนี้รายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ของพวกเราได้ที่
พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ